สวัสดีเช้าวันสุดท้ายนะครับผมนะวันนี้เราจะพาเดินรอบโรงแรมนะครับโรงแรมเนี่ยฝั่งนี้ครับจะมีเบอร์เกอร์คิงนะครับอ่าอาหารเช้านะแล้วก็มี Toast Box นะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะแล้วก็มีที่แลกเงินนะครับ Money Changer นะครับอ่าแล้วก็จะมีร้านอาหารนะที่เป็นเหมือนร้านข้าวแกงนะครับอยู่ข้างๆโรงแรมเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็มีร้านซาลาเปาติ่มซำนะนี่ก็เป็นร้านข้าวแกงอีกร้านนะซึ่งอาหารแถวเนี้ยค่อนข้างเยอะเยอะมากๆเลยนะครับแต่เราก็ไม่มีเวลามาทานนะครับนี่ก็มีร้านน้ำเก๊กฮวยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทั้งห้องอาหารทั้งเป็นร้านพวกหมี่เกี๊ยวอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่เด็ดก็คือตรงนี้นะครับเป็นร้านของทอดนะครับคือมันตรึงตาตรึงใจมากนะครับวันแรกไม่ได้ถ่ายสิ่งที่ผมซื้อนะครับก็คือปลาทอดนะครับเป็นเป็นเป็นลูกชิ้นปลาทอดนะเดี๋ยวจะไปกินบนห้องนะครับถัดจากร้านทอดก็จะมีศูนย์อาหารนะครับนี่มองเข้าไปนะครับก็จะมีทั้งร้านข้าวแกงร้านข้าวนู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะไปหมดแล้วก็มีร้านของทอดด้วยนะครับคือสถานีลาเวนเดอร์นะครับแล้วก็มีร้านเชียร์นะครับเป็นร้านขายของเหมือนเซเว่นนะครับก็คือขายทุกอย่างทั้งเบียร์ด้วยนะครับ
นี่นะครับ ทีเด็ดรอบโรงแรม V Hotel Lavender นะครับ คือ ของทอดเนี่ยครับ เหมือน น่าจะเป็นลูกชิ้นปลาอัดไส้ชีสนะครับโคตรอร่อย แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าอือหือไม่อ้วนจะไปอยู่ไหนสุดยอด
วันนี้เราจะไปที่เมอร์ไลออนนะครับก็จากสถานีลาเวนเดอร์นะครับไปลงที่ Raffles Place นะครับก็เข้ามาในรถไฟฟ้านะครับแล้วเราก็ใช้นะครับเป็น เอส ซี บี Planet นะครับในการใช้จ่ายนะครับในการเดินทางง่ายมากเลยนะครับนี่แล้วก็มาดูนะครับเมอร์ไลออนพาร์คนะครับแถวออกช่อง H นะครับแล้วก็เดินตามทางครับง่ายมากนะครับง่ายมากนะเราเดินตามทางออกที่ Raffles Place เอ็ม อาร์ ที Station นะครับออกมาปุ๊บซ้ายมือนะครับออกมาซ้ายมือนะแล้วเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับนี่พอเดินมาสักพักหนึ่งเราจะเจอตึก Marina Bay Sands นะครับเจอ Marina Bay Sands ก็คือแบบจะถึงแล้วนะครับตรงข้ามนะครับเป็น One Fullerton นะครับซึ่งเจ้าเมอร์ไลออนก็จะอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าช่วงกลางวันเราจะไม่สามารถเดินข้ามถนนได้นะครับเราต้องมาลอดใต้สะพานนะครับก็คือออกซ้ายตรงมาเรื่อยๆนะครับก็จะมีบันไดคันเหลืองๆนี่นะครับให้เราเดินลงไปนะครับอ่าเดินมาสักพักหนึ่งนะครับตามทางมาเลยแล้วเราจะเห็นเองนะครับนี่ก็จะเจอ
ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ สิงโต
และนี่ก็คือเมอร์ไลออนนะครับผมนี่วิวสวยมากนะครับ แล้วผู้คนก็โอ้โหค่อนข้างแบบแน่นมากเลยนะครับ คนก็เยอะพอสมควรเลยนะ เออไม่ธรรมดานะครับ นี่ดูดูจำนวนผู้คนที่เข้ามาถ่ายนะ หลังจากเมอร์ไลออนนะครับ เราจะไปต่อกันที่เฮลิกบิดนะครับ หรือว่าสะพานเฮลิกนั่นเองนะครับ ระหว่างทางผ่านแล้วก็ผ่านที่มารีนาเบย์แซนนะดูอีกฝั่งหนึ่งก็โอ้โหเป็นตึกใหญ่อลังการมากนะครับ การเดินทางนะครับจากเมอร์ไลออนมาที่เฮลิกบิดนะครับ จริงๆมีหลายเส้นทางนะ แต่เราเอาความสะดวกก็คือเราก็เรียก Grab มาเลยนะครับ นี่คือ Helix Bridge นะครับ ก็เป็นทรงแบบ helix อ่ะเป็นเหมือน hexagon หรือว่าเป็นแบบหกเหลี่ยม หรือว่าเป็นเหลี่ยมๆหลายๆอันนะครับ ข้างๆนะครับจะมี ทางเดินนะ ทางเดินหรือทางจักรยานนะครับเลียบกับ Helix Bridge ไปจนถึงมารีนาเบย์แซนเราก็ถ่ายรูปได้ทั้งสองที่นะครับ ก็มีช้างเชื่อมเข้ามาหากัน เสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในมารีนาเบย์แซนนะครับอ่าเป็นเป็นอ่ามารีนามอลล์นะครับมารีนามอลล์เราเข้ามาข้างในมารีนามอลล์ก็มาดูมีตรงนี้มีแบบลานกิจกรรมนะกิจกรรมวันที่ผมไปก็คือเหมือนให้มีวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอาภาพไปลงแล้วมันก็จะขึ้นเป็นตรงไอ้พื้นกลมๆเมื่อกี้นะฮะแล้วเราก็มาทานข้าวนะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์อาหารของอ่ามารีนามอลล์เนาะเออเป็นศูนย์อาหารนะอาหารนี่แบบ คือผมติดใจอาหารที่นี่มากเลยมันเยอะมากแล้วเราไม่สามารถกินหมดได้นะครับ ภายในวันเดียวนะครับ มันต้องอยู่หลาย ๆ วันและกินแบบวันละล้านวันละล้านอย่างเงี้ยนะครับและนี่ก็เป็นหม่าล่าทังนะครับ เราก็ได้สั่งมากินเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี บากุเต๋เราก็สั่งมาเหมือนกันนะครับ คือเราแบบกินเรียบเลยนะ กินทุกอย่างนะครับ นี่แล้วก็ชั่งชั่งชั่งแล้วก็จ่ายตังค์นะครับ พนักงานเขาก็คิดตังค์ออกมาให้เรานะ นี่เห็นไหมโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ แล้วมาดูอาหารบนโต๊ะกันนะครับ ว่าได้อะไรกันมาบ้างนะครับ อาหารบนโต๊ะเนี่ยนะครับ ก็มี นี่ข้าวผัดผัดมาม่า แล้วก็มีหม่าล่าทังนะครับ แล้วก็มีบากุเต๋ข้าวสวยนะครับ กินเสร็จนะครับ เราก็จะไปต่อกันที่ Cloud Forest อยู่ที่ Garden by the Bay นะครับ มันก็คือจะอยู่ในรวมๆในสวน Garden นี้นะครับนะทางผ่านก็เจอ Marina Bay Sands อีกนะครับ ด้านบนก็จะมี Shake Shack ด้วยนะครับ และที่เป้าหมายของเราคือ Cloud Forest นะครับ นี่ดูนะครับ ประตูเปิดอัตโนมัติเข้ามาแล้ว โอ้โห สุดยอด ทั้งเย็นทั้งสวย และแสงก็ดี เราก็เดินอยู่ข้างในนี้นะครับ เดินตามทางตามเส้นทางเรื่อยๆนะครับ ข้างในเนี้ยก็เป็น <coughs> เป็นพฤกษศาสตร์นะครับ แล้วก็จัดด้วยธีมอวตารนะครับ ก็จะมีสัตว์อวตารหรือว่า ตัวอวตารที่อยู่ในเรื่องอวตารนะครับในมาวางอยู่ในหลายๆจุดนะครับ ก็มีการปล่อยหมอกอะไรออกมาด้วยนะ
โอ้โหหมอก หมอกจัด
Highly recommended to take a long continuous video as we make your way forward, and we hope that you do not stop or slow down in your journey, so that recommended to take a long continuous video as you make your way forward, and please hope that you do not stop or slow down anywhere in your journey, so that
ทำไม <laughs>
ครับแล้วก็มาหาจุดถ่ายรูปที่
วางกระเป๋าได้
เป็นไวรัลนะครับ ก็คือเป็นจุดฮอตฮิตนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีคนเลยนะครับ ก็คือหินก้อนนี้นะครับ พอถ่ายไปเนี่ยมันจะได้background ที่เป็น Garden by the Bay นะครับ เป็นเป็น Flower Dome นะครับ แล้วก็เป็น Marina Bay Sands นะครับ เสร็จจากนั้นนะครับ เราก็มาต่อกันที่ Marina Barrage นะครับ ซึ่งเป็นเป็น เป็น barrage ที่แบบว่าเป็นพื้นหญ้าสีเขียว แล้วคนก็มานั่งปิกนิกกันเล่นเล่นว่าว หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันนะครับ ที่ Marina Barrage นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ วิวดีมากๆนะครับ มองไปเห็นทั้ง Garden by the Bay Marina Bay Sands Cloud Forest Flyer คือเห็นแบบเห็นหมดทั้งเมืองเลยอ่ะตรงนี้นะครับ คือเห็นจุดเช็คอินทุกทุกจุดเลยอ่ะเกือบทุกจุดเลยนะ ที่ตรงนี้นะครับ คือสุดยอดมากๆนะครับ หลังจากนั้นลงมาด้านล่างนะครับ ขากลับเราก็เดินผ่านจุดนี้ครับ ซึ่งเป็นน้ำพุเล็กๆขึ้นมานะครับ ก็สามารถพาลูกหลานนะครับ มาเล่นน้ำที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ คือแบบดีมากๆนะที่สิงคโปร์นี่สุดยอดเลยนะครับ
ตอนนี้เรากลับมาสนามบินแล้วนะครับ เราจะบินกลับตอนสี่ทุ่มสี่สิบนะครับ ก็ตอนนี้เรากำลัง เดินอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อที่จะไปดูไฟ ที่น้ำตกซีเวลนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจ้ำอยู่นะครับตอนนี้ จ้ำเอาจ้ำเอา โอเคไปดูกัน ก็น่าจะเล่นมาสักห้านาทีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเริ่มสองทุ่มนะ ตอนนี้สองทุ่มห้านาที ก็เลยรีบ
สุดท้ายของวันนี้นะครับ เราก็มาชม แสงสีที่จีเวล นะครับ น้ำตกจีเวลนะ ชมแสงสีแล้วเราก็เดินทางกลับ ไทย โดยสวัสดิภาพนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกคนขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ บ๊ายบาย